พี่น้องเอ๋ย ฝนตกยังฮู้เอื้อน นอนกลางคืนยังฮู้ตื่น ความทุกข์ยังฮู้เตื้อง ดีขึ้นเมื่อลุน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิ่งทูนค่ะ ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าทูน หรือทางภาคใต้เพิ่นจะเอิ้นว่าออดิบ หรือว่าออกดิบนะคะ ทางภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นว่าคูนค่ะพี่น้อง ภาคเหนือหรือหลายพื้นที่อาจจะเอิ้นว่ากระดาษขาว หรือว่าตูนก็ได้คือกัน ส่วนอีสานนี่เนาะ ภาษาอีสานเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่าทูนนะคะพี่น้องคะ ทูนนี่เป็นพืชตระกูลบอนชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาสามารถที่จะเอามากินได้นะคะ กินในส่วนของใบอ่อนเขา หรือว่าอาจจะเป็นลำต้นค่ะพี่น้อง ลำต้นนี่ ในส่วนของก้านของเขานี่นะคะ ก็สามารถตัดมาเอาไปปอกกินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่งเนาะ กินกับตำบักหุ่ง เอาไปแกงส้ม เอาไปยำ เพิ่นว่านะคะ กินเป็นผักนะคะพี่น้องคะ สามารถเอาไปกินได้ สังเกตก้านของเขานะคะ จะมีคือจั่งผงแป้งนะคะ เป็นมูนๆ นี่ฝนตกพี่น้องคะ ฝนตกเฮาก็เซาไปเบิ่งหั้น ก็อาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใด สิเป็นคือจั่งฝุ่นขาวๆนะคะ เคลือบก้านของเขาอยู่ค่ะ นี่นะคะ ว่าแม่นเจ้าของมีหลายพี่น้องเอ๋ยในสวน แต่จริงๆแล้วเขาเกิดเองนะคะ แม่บอกว่าเขาเกิดเอง แม่ก็บ่ค่อยได้กินเนาะ คือ <laughs> ก็เลยบ่ได้ค่อยใส่ใจปานใด ตอนนี้เหลือต้นใหญ่ๆนี่ต้นเดียวแค่นั้น แต่ว่าเขายังมีต้นน้อยอีกหลาย เรื่องของเรื่องนี่มีพี่สาวคนหนึ่งจากต่างประเทศค่ะ เพิ่นสั่งซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่กับสาวน้ำยืน สั่งซื้อข่าเหลือง ข่าน้ำ หลายๆอย่างนะคะ บัดตานี้เพิ่นบอกว่าน้องหล้าว่าซั่น มีทูนบ่ เพิ่นว่า มีทูนบ่ สาวน้ำยืนก็เลยว่า เอ๊ะ สังเกตอยู่สวนอยู่บ้านแม่เนี่ย มีอยู่เอื้อย ว่าซั่นนะคะ แต่ว่าจักมีหลายมีน้อย บัดนี้มาเบิ่งอีหลีพี่น้องเอ้ย มีอยู่กอเดียว เพราะว่าแม่เพิ่นว่าตัดถิ่ม เกิดขึ้นมาก็ตัดถิ่ม นี่เหลือย้อนเศษพี่น้องคะ เหลือย้อนเศษ แต่เขามีลูก เขามีหน่อเนาะ เขามีหน่อน้อยๆหลายเลยค่ะนั่น คือปกติก็คือเฮาบ่ค่อยกินน่ะเนาะ หลายคนอาจจะมักชื่นชอบ คือก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแนวกินหลากหลายคือว่าเนาะ ก็เลยว่าก็บ่ค่อยได้กิน แต่นี่บ่แม่นโหรานะพี่น้อง แตกต่างจากโหราค่ะ โหราจะใบแข็งกว่านี้ โหราน่ะเป็นพิษนะคะ เป็นบอน เป็นประเภทบอนคือกัน แต่ว่าเป็นบอนที่เป็นพิษ มีอันตรายถึงชีวิตเลยแหละ ถ้ากินเข้าไป แต่สำหรับทูนเนี่ย เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่สามารถกินได้นะคะพี่น้อง กินได้ ใบของเขานี่จะออกลักษณะคือจั่งลูกศรพี่น้อง เป็นใบเรียวๆไปนะคะ จะมีมนๆอยู่ปลายใบ ที่เป็นสอยๆแบบนี้คือไก่ตอดนะคะพี่น้อง <laughs> นี่ใบบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขาดการดูแลใส่ใจ คือเกิดอยู่ในสวน ก็มีไว้ มีไว้ ดีนะแม่เพิ่นบ่ทันได้ตัดถิ่ม พอดีสาวน้ำยืนแนมเข้ามาว่า เอ๊ะ แม่ อันที่อยู่ในสวนเฮาน่ะเป็นเผือก หรือว่าเป็นบอน หรือเป็นหยัง หรือเป็นทูน แม่บอกว่าเป็นทูนนะคะ เพิ่นกินแล้วนะคะ ต้นนี้คือกินได้ปลอดภัย คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ <laughs> คือกินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นทูนนะคะ แต่ใบเขานี่ถืกไก่ตอด เพราะว่าปล่อยไก่ ไก่บ้านเนาะ เลาะอยู่แถวนี้นี่ฝนตกไปหมาดๆนะคะ ถ้าถามว่าใบใหญ่บ่ ต้นนี้ใบใหญ่พี่น้อง เนื่องจากว่าเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในฮ่มแหน่ แสงแดดรำไรเนาะ แสงแดดส่องถึงแหน่บ่ถึงแหน่ เขาเจริญเติบโต ฝุ่นก็ดีน่ะนะคะในสวน คือเขาก็ใหญ่ ลักษณะใบของเขาเบิ่งนะคะ เนี่ย เขาจะมีเป็นหยักๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นหยัก เป็นหยักแบบนี้นะคะ ทางอื่นจักเอิ้นจั่งใดเด้อ แต่ว่าภาคอีสานนี่เอิ้นทูนพี่น้อง กินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบ กับก้อย เป็นผักนั่นล่ะพี่น้องคะ กินกับป่นก็ว่ากันไป หรือจะแกง จะยำ แกงใส่ปลา แกงส้ม ก็แซ่บ เพิ่นว่านะคะ ในส่วนของก้านของเขานะคะ ทางอื่นมีบ่คะแบบนี้ <laughs> มีบ่ แต่ได้ยินเพิ่นว่าถ้าเป็นทูนด่างนะคะ ราคาสูงพี่น้อง แต่เบิ่งหม่องใดด่างก็บ่แน่ใจ ตรงนี้จะออกเป็นสี เขาจะแซมๆด้วยสีทองบ่คะเนี่ย ด่างทองเอาบ่คะ <laughs> ด่างทองว่าซั่น บ่แน่ใจนะคะ นี่ๆๆ ก้านของเขาเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่ใบนี่สมบูรณ์แฮง เป็นยอดใหม่นะคะนี่ เขาจะแซมๆ เหมือนกับเป็นสีเหลืองๆ คือเป็นสีทองนี่แหละพี่น้องคะ จริงๆ ใบเขาจะมูนกว่านี้นะคะ เขาเพิ่งถืกฝนไปพี่น้อง ฝนเขาก็ตกเซาเบิ่งหั่น สาวน้ำยืนกะมาถ่ายนี่เนาะ ด่างทองเอาบ่คะว่าซั่น <laughs> อู้ เขามีหน่อหลายเด้พี่น้อง เขาขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนี่แหละนะคะ นี่ๆ มีต้นน้อยเขา กะแซะต้นน้อยไปปลูกคือกันกับเผือกนี่แหละเนาะ คือกันกับเผือก คือบอนสี บอนชนิดอื่นๆ นี่แหละนะคะ นี่เขามีหน่อหลายเลย บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าขายจั่งใด เห็นแต่ที่ว่าก้านใหญ่ๆ เขานี่ก้านละ 5 บาท หรือว่า 10 บาทนะคะพี่น้อง ขายเป็นก้านเด้ค่ะ ขายเป็นก้านนี่ แม่ค้าซื้อสำหรับร้านส้มตำ ร้านตำบักหุ่งเนี่ยนะคะ ก้านใหญ่ๆ 5 บาทถึง 10 บาทนะคะ ก้านเดียวน่ะนะคะ ได้ยินข่าวประมาณนี้ แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีอยู่ส่ำนี้ <laughs> มีอยู่ส่ำเห็น จริงๆ แม่ว่าเกิดเต็มว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นตัดถิ่มพี่น้อง เพิ่นตัดถิ่มนะคะ ต่อไปก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ให้ตัดแล้วนะ ต่อไปนี้มีแต่ให้ขยาย เพราะว่ามีพี่น้องเฮาอยากได้ เพิ่นถามหา ก็เลยจะให้แซะออกไปขยายเพิ่มนี่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่แน่ใจว่าเอื้อยที่อยู่ต่างประเทศ โอ้ย เอื้อยชื่อหยังดอก จำชื่อเอื้อยก็บ่ได้บัดนี้ ถามหาทูนเด้อเอื้อยเด้อ บ้านน้องก็มีแต่ว่าบ่หลายเอื้อยเอ๋ย จักสิแบ่งให้เอื้อยจั่งใดเด้อบัดตานี้เด้อ เดี๋ยวสิถามเบิ่งเฮือนหมู่ใกล้ๆ กันนี่นะคะ ว่าเพิ่นมีบ่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วถ้าเว้าไปเนาะ ถ้าว่าบอนเนาะ บอนที่เป็นบอนสีหรือบอนอื่นๆ น่ะเนาะ ปลูกเพื่อความสวยงาม เป็นไม้ประดับ ส่วนทูนเนี่ยพี่น้องคะ ปลูกเพื่อความสวยงาม เป็นไม้ประดับก็ได้ ที่สำคัญกินได้นำนะคะ <laughs> กินได้นำว่าซั่นเนาะ เป็นไม้ประดับก็สวยงามนะ จริงๆ เขาถ้าอยู่ในกระถาง หรือว่าดูแลดีๆ บ่ให้ไก่มาตอด คือในสวนแม่นี่เนาะ คือก็จะงามแฮงพี่น้อง จะงามแฮง ใบเขาจะคือใบนี้นะคะ นี่ใบนี้ใบสมบูรณ์นะคะ นี่จะออกเป็นสีมันๆ ออกสีออกทองๆ นำ เขาถืกฝนน่ะพี่น้อง <laughs> ถืกฝน นี่ๆ เห็นความงามคือใบนี่ละนะ ใบอยู่สูงสุดนี่นะคะ นี่ เขามีหลายก้านเด้พี่น้อง ต้นเดียวนึงเด้อนี่ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก้านพี่น้อง เขาจะมีอยู่ประมาณแปดก้านนะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ต้นเดียวนี่มีอยู่แปดก้านพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาแบ่งขายเพิ่นว่า 5 บาทถึง 10 บาท ต้นหนึ่งก็ได้หลายบาทเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นแบบด่างขาวบ่เพิ่นว่า ถ้าทูนด่างขาวราคาจะสูง หม่องนี้สาวน้ำยืนบ่ทันได้ศึกษานะคะ ผู้ใดมีความรู้ด้านนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะคะ คือสาวน้ำยืนบ่ทันได้ศึกษาเรื่องการตลาดหรือว่าเรื่องราคานะคะ ในส่วนของทูน หรือว่าออดิบ ออกดิบนะคะ หรือเพิ่นเอิ้นคูน เอิ้นตูนก็มีนะคะ แล้วแต่ท้องถิ่นเนาะ กินได้ค่ะ กินได้ ใบงาม เป็นไม้ประดับก็ได้ กินได้อีกต่างหาก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นน้อยต้นหนึ่ง ใบออกแซมทองๆ แหมพี่น้อง ออกเหลือง ใบแก่เขาก็เหลืองเด้พี่น้อง เดี๋ยวนะ โอ้ย บ่แม่นสิได้ราคาแล้วบ่นี่พี่น้อง บ่แม่นด่างแล้วบ่คะนี่ แต่ว่า <laughs> ถืกฝน <laughs> ด่างทองนะคะ <laughs> ทูนด่างทองว่าซั่นนะ เขาเจ้าซื้อขายกันอยู่บ่พี่น้องคะ บ่แน่ใจ เดี๋ยวมาเบิ่งใบนี่ รู้สึกจะเป็นออกเป็นแซมสีเหลือง แต่ก็บ่แน่ใจ <laughs> เป็นด่างทองบ่คะ หรือจั่งใด เป็นทูนนะคะพี่น้องคะ อ่ะ ก็ดูบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ เพราะว่าบ่ได้ดูแลนะคะพี่น้อง คือเขาเกิดเองโดยธรรมชาติอยู่นี่ คือเขามีอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าเขาขึ้นมาก็ตัดถิ่ม <laughs> ตัดถิ่มว่าซั่นนะคะ ต่อไปนี้บ่ให้ตัดแล้วเด้อค่ะ เพราะว่ามีพี่น้องอยากได้เนาะ อาจจะเป็นพืชหายากแล้ว เป็นผักกินได้นะคะ กินได้ บ่แม่นบอน บ่แม่นบอนที่เป็นอันตราย บ่แม่นโหรานะคะ ถ้าเป็นโหราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่คือทูนค่ะ กินได้เนาะ เก็บมาฝากมาต้อนค่ะ จั่งใดเอื้อยก็ถามถึงนั่นนะคะ เอื้อยผู้อยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวน้องเบิ่งก่อนเด้อเอื้อยเด้อว่าสิแซะฝากเอื้อยได้บ่ หรือถ้ามีอยู่บ้านหมู่ใกล้ๆ นี่เดี๋ยวจะให้แม่เพิ่นถามให้นะคะ เพิ่นอยากได้ว่าซั่นเนาะ อยากได้ไปปลูกนะคะ กะแบ่งน่ะแบ่งได้ค่ะเอื้อย ตอนนี้ แต่อาจจะบ่ได้หลายต้น <laughs> สำหรับเอื้อยที่อยู่ต่างประเทศที่ทักสาวน้ำยืนไว้นะคะ จำชื่อเอื้อยก็บ่ได้ ขอโทษหลายๆ สั่งซื้อทั้งข่าตาแดงน้อย ข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าน้ำเนาะ ข่าเหลืองบ่คะที่เอื้อยสั่งเนาะ เอื้อยสั่งข่าเหลือง ก็มีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนกะ จั่งใดก็ไปสวนข่าแล้ว พี่น้องอยากได้กะเอาติดมาให้นำ ในส่วนของข่าชนิดอื่นๆ นี่ขนาดทูนเนาะ <laughs> ทูนอยู่เฮือนเจ้าของก็มีเด้อเอื้อยเด้อ แต่บ่หลายค่ะ เดี๋ยวถามเฮือนหมู่ใกล้ๆ กันให้ เผื่อเพิ่นมีเนาะ ก็จะได้แบ่งกันไป จะได้แบ่งปันกันไปปลูกนะคะ อนุรักษ์ไว้เป็นพืชผักเก่าแก่นะคะ นิยมเอามากินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบ กับก้อย เอามาแกงส้ม ใบอ่อนกับลำก้านของเขานะคะ ก้านของเขาปอกออก ปอกออกแล้ว กินกับส้มตำ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า <laughs> สาวน้ำยืนก็เคยกินอยู่ แต่สาวน้ำยืนว่าเขาจะออกจืดๆ แน่ แต่ก็เป็นผักนั่นแหละพี่น้องคะ ก็แล้วแต่มักคือว่าเนาะ แต่แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง กรอบๆ แซ่บๆ นะคะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน อ๋อ ลืมบอกไป เขาบอกว่าหัวของเขาก็เป็นยานะคะพี่น้อง หัวของออดิบ หรือว่าทูนนี่นะคะ แต่ต้องเอาไปเผาไฟ หรือว่าบ่แน่ใจว่ากินสดได้บ่ ผู้ใดมีความรู้ด้านนี้ลองวางคอมเมนต์ไว้ละกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนำเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ